อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาในคาบที่ 1 จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาหรือปัญหาในชีวิตจริง ที่เกี่ยวข้องกับการบวกการลบ1ขั้นตอนของทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูโจทย์ปัญหาทศนิยม 1 ขั้นตอนนั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรเราไปดูโจทย์ในข้อแรกกันเลยค่ะ ให้เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ วันที่ 1 ฝนวิ่งได้ 5.2 กิโลเมตร วันที่ 2 วิ่งได้ 3.7 กิโลเมตร ฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรนั่นเอง สำหรับในข้อนี้โจทย์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือฝนวิ่งได้กี่กิโลเมตร คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะเด็กๆ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือวันที่ 1 ฝนวิ่งได้ 5.2 กิโลเมตร วันที่ 2 ฝนวิ่งได้ 3.7 กิโลเมตร คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ เราจะมีวิธีการหาคำตอบอย่างไรเอ่ย ซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะเขียนแผนภาพเพื่อช่วยในการหาคำตอบนั่นเองนะคะ เรามาดูวิธีคิดนะคะ วันที่ 1 ฝนวิ่งได้ 5.2 กิโลเมตร คุณครูก็แทนด้วยแถบสีน้ำเงิน วันที่ 2วิ่งต่อได้ 3.7 กิโลเมตร แสดงว่าทั้ง2วันเนี่ยฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร เราก็จะต้องนำมาบวกกันนั่นเอง นำระยะทางวันที่ 1 กับวันที่ 2 มาบวกกันนั่นเอง ใช่ไหมคะ นั่นก็คือฝนจะวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด 5.2 บวกกับ 3.7 5.2 บวกกับ 3.7 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 7 บวก 2 ได้ 9 นะคะ ใส่จุด 3 บวก 3 บวก 5 ได้ 8 จะได้เท่ากับ 8.9 กิโลเมตรนั่นเองนะคะแสดงว่าข้อนี้เราจะสรุปคำตอบได้อย่างไรเอ่ยสรุปคำตอบก็คือฝนวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด 8.9 กิโลเมตรเราก็ตอบเป็นตัวเลข ไทยนั่นเองนะคะ 8.9 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เราไปดูในข้อที่ 2 ให้เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ออมซื้อมังคุด 1.5 กิโลกรัม ซื้อเงาะมากกว่ามังคุด 2 กิโลกรัมออมซื้อเงาะกี่กิโลกรัมจากโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะเรามา เขียนแผนภาพเพื่อหาคำตอบนะคะเอ๊ะ เรามาดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเอ่ยโจทย์ถามว่า ออมซื้อเงาะกี่กิโลกรัมคือสิ่งที่โจทย์ คือสิ่งที่โจทย์ถาม และโจทย์บอกก็คือโจทย์บอกอะไรคะ โจทย์บอกว่าออมซื้อมังคุด 1.5 กิโลเมตรซื้อเงาะมากกว่ามังคุด 2 กิโลกรัมนะคะขออภัยนะคะนักเรียนออมซื้อมังคุด 1.5 กิโลกรัมซื้อเงาะมากกว่ามังคุด 2 กิโลกรัมคือสิ่งที่โจทย์บอกซึ่งข้อนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรเรามาเขียนแผนภาพเพื่อ หาคำตอบนะคะจากสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกเราจะเขียนแผนภาพได้อย่างไร เรามาดูนะคะมังคุดซื้อไป 1.5 กิโลกรัมคุณครูก็แทนด้วยแถบกระดาษสีม่วง และซื้อเงาะมากกว่ามังคุดแสดงว่าแถบกระดาษของเงาะต้อง ยาวกว่ามังคุดซึ่งยาวกว่าเท่าไหร่ยาวกว่า2 กิโลกรัมนั่นเองนะคะนั่นก็คือส่วนที่มากกว่ามังคุดถ้า เงาะกับมังคุดเท่ากันมังคุดกับเงาะเท่ากันแถบกระดาษนี้ก็จะแทนด้วยอะไรคะแทนด้วย 1.5 ใช่ไหมคะ ดังนั้น เงาะ ซื้อไปกี่กิโลกรัมเราก็จะต้องนำมาบวกกันนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะออมซื้อเงาะไป 1.5 บวกด้วย 2 เท่ากับ 3.5 กิโลกรัมนะคะเด็กๆอาจจะตั้งบวกก็ได้เวลาเราตั้งบวกเราจะต้องเขียนหลักให้ตรงกันนะคะ2เป็นจำนวนนับทำให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งโดยการใส่จุดเติม เติม0เราก็บวกกันได้เลย5บวก0เป็น5ใส่จุด1บวก3 1บวก2เป็น3นั่นเองดังนั้นก็จะได้เป็น 3.5 กิโลกรัมดังนั้นเราจะสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ ออมซื้อเงาะ 1.5 กิโลกรัมบวกกับ 2 กิโลกรัมก็คือซื้อไป 3.5 กิโลกรัมนั่นเอง เราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อต่อไปนะคะ แจ็คสูง 1.41 เมตร แบงค์สูง 1.25 เมตร แจ็คสูงกว่าแบงค์เท่าใด ซึ่งจากโจทย์ในข้อนี้ โจทย์บอกอะไรเอ่ย โจทย์บอกว่าแจ็คสูง 1.41 เมตร แบงค์สูง 1.25 เมตร และโจทย์ถามก็คือแจ็คสูงกว่าแบงค์เท่าใด ใช่ไหมคะ จากสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเราเขียนแผนภาพได้ดังนี้ นี่คือความสูงของแจ็คคุณครูแทนด้วยแถบกระดาษสีฟ้า แบงค์สูง 1.25 เมตร นะคะ แบงค์สูงน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ แบงค์เตี้ยกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่า 1.25 น้อยกว่า 1.41 นั่นเอง แสดงว่าแถบกระดาษของแบงก์ก็จะต้องสั้นกว่านะคะ แจ็คสูงกว่าเท่าใด นั่นหมายความว่าเราจะนำไปลบนั่นเอง แสดงว่าแจ็คสูงกว่าแบงค์เท่าไหร่ เราก็จะนำ 1.41 ลบกับ 1.25 ซึ่งจะได้เท่ากับ 0.16 เมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า 0.16 เมตร เป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ เรามาดูในข้อต่อไปเด็กๆอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ พ่อต้องการที่ดินปลูกส้ม 8 ไร่ แต่มีที่ดินอยู่แล้ว 6.25 ไร่ พ่อต้องซื้อที่ดินเพิ่มเท่าไหร่ ในข้อนี้โจทย์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ พ่อต้องซื้อที่ดินเพิ่มเท่าไหร่ และสิ่งที่โจทย์บอกก็คือพ่อต้องการที่ดินปลูกส้ม 8 ไร่ แต่มีที่ดินอยู่แล้ว 6.25 ไร่ จากสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกเราจะเขียนแผนภาพเพื่อแสดงสิ่งที่โจทย์บอกและโจทย์ถามเพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะ เรามาดูพ่อต้องการปลูก 8 ไร่ใช่ไหมคะพ่อต้องการปลูก 8 ไร่ทั้งหมด ซึ่ง 8 ไร่นี้ประกอบไปด้วยที่ดินที่พ่อมีอยู่แล้วกับซื้อมาเพิ่ม แสดงว่าซื้อเพิ่มไปเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราก็จะนำที่ดินทั้งหมด นะคะ ลบกับที่มีเราก็จะได้เท่ากับที่เราต้องซื้อมาเพิ่ม ดังนั้นเราหาคำตอบได้โดยการนำไปลบนั่นเอง ซึ่ง 8 ลบด้วย 6.25 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กก็อาจจะตั้งลบนะคะคุณครูมาตั้งลบว่าได้ 1.75 ไร่ไหม 8 เป็นจำนวนนับทำให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งโดยการใส่จุดเติม 0 2 ตัวลบกับ 6.25 ซึ่ง 0 ลบ 5 ได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องกระจายในหลักหน่วยมา 1 หน่วยจาก 8 เหลือ 7 กระจายมา 1 หน่วย 1 หน่วย 1 หน่วยก็คือ 10 ส่วน 10 กระจายในหลักส่วน 10 ไปส่วนร้อยจาก 10 ก็เหลือ 9 ในหลักส่วนร้อยก็จะเป็น 10 10 ลบ 5 เป็น 5 9 ลบ 2 เหลือ 7 ผ่านจุดใส่จุด 7 ลบ 6 เหลือ 1 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราจะสรุปคำตอบได้อย่างไรเอ่ย เราได้คำตอบ 1.75 ดังนั้นเราสรุปคำตอบว่าพ่อต้องซื้อที่ดินเพิ่ม 1.75 ไร่นั่นเอง เราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ 1.75 ไร่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูอีกหนึ่งข้อ ให้เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ กระดาษขนาด A5 ยาว 21 เซนติเมตร กระดาษขนาด A5 สั้นกว่า A4 อยู่ 8.7 เซนติเมตร กระดาษขนาด A4 ยาวเท่าใด จากข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเอ่ย คือกระดาษ A4 ยาวเท่าใดนั่นเอง และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ คือกระดาษ A4 ยาว 21 เซนติเมตร กระดาษขนาด A5 สั้นกว่า A4 อยู่ 8.7 เซนติเมตร จากสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก เราจะเขียนเป็นแผนภาพเพื่อหาคำตอบได้อย่างไร เรามาดูวิธีคิดกระดาษขนาด A5 ยาว 21 เซนติเมตร ซึ่งคุณครูแทนด้วยแถบกระดาษอันนี้นะคะ ซึ่ง A5 สั้นกว่า A4 แสดงว่าแถบกระดาษของ A4 จะต้องยาวกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ที่สั้นกว่าอยู่ 8.7 เซนติเมตร ถ้า A5 กับ A4 เท่ากัน ในส่วนแถบกระดาษนี้เราจะแทนด้วยอะไรคะ ถ้าเท่ากัน A4 ก็จะยาว 21 เซนติเมตร แต่ A5 สั้นกว่า A4 อยู่ 8.7 เซนติเมตรหรือ A4 ยาวกว่า A5 อยู่ 8.7 ก็คือในส่วนนี้ ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้โดยการนำไป อะไรเอ่ยบวกหรือลบนำไปบวกนั่นเองนั่นก็คือ 21 บวกด้วย 8.7 21 เป็นจำนวนนับทำให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเพราะว่าจะให้เหมือน 8.7 1 ตำแหน่งโดยการใส่จุดเติม 0 นั่นเองบวกกับ 8.7 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ0บวก7เป็น 7 ผ่านจุดใส่จุด1บวก8เป็น 9 2 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาได้เลยเราก็จะได้เป็น 29.7 นั่นเองดังนั้นนะคะเราสรุปคำตอบได้อย่างไรเอ่ย เราสรุปคำตอบว่ากระดาษ A4 ยาว 29.7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะเราก็ ตอบเป็นตัวเลขไทยก็คือ 29.7 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆคุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันได้เลยในเรื่องของโจทย์ปัญหาทศนิยม 1 ขั้นตอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะการแก้โจทย์ปัญหานักเรียนจะต้องอ่านทำความเข้าใจปัญหา ใช่ไหมคะว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไร แล้วก็เราก็จะ แสดงวิธีคิดโดยการอาจจะใช้การวาดภาพเข้ามาช่วยและหาคำตอบนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์